สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา 2rs Property อสังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาขออัปเดตนะครับ แปลงหนึ่งนะครับที่เคยลงรีวิวไปแล้วนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นแปลงที่อยู่ใกล้กรุงเทพนะครับ แปลงนี้มีขนาดเนื้อที่ 70 ตารางวานะครับ อยู่ที่อำเภอบางไทรนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ ซึ่งแปลงนี้เราก็ได้ถมที่ดินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ติดคลองสวยๆนะครับ อยู่ในโครงการ เวลเนสซิตี้ นะครับ ซึ่งแปลงนี้เราก็ขายถูกกว่าโครงการเยอะเลยนะครับ ซึ่งเรามาขออัปเดตนะครับว่าแปลงนี้ตอนนี้ ลูกค้าก็ได้ทำการโอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ และก็ได้โทรสอบถามกันเข้ามานะครับ ซึ่งตอนนี้แปลงนี้ก็ได้ขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ถมที่ให้ด้วยนะครับ ซึ่งถมก็สูงกว่าระดับถนนนะครับ พื้นที่หน้าแปลงที่ดินก็เป็นถนนของโครงการนะครับ ซึ่งถนนใหญ่มากนะครับ แล้วก็บ้านใกล้ๆกันก็อยู่เยอะนะครับ แล้วก็ตอนเย็นๆก็จะออกมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการดีนะครับ เป็นโครงการของคุณหมอบุญชัยนะครับ ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งของเราก็ถือว่าเป็นตำแหน่งดีนะครับ เพราะว่าอยู่เยื้องๆกับคลับเฮาส์นะครับ คลับเฮาส์ของโครงการนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการดีนะครับ เพราะว่าในโครงการก็มีสวนผักนะครับ ที่เป็นสวนผักปลอดสารพิษนะครับของโครงการนะครับ แล้วก็ด้านหน้าโครงการก็จะมีโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็โครงการนี้ก็อยู่ติดกับถนนใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นถนนเส้นระหว่างสามโคกกับไปอำเภอเสนาของอยุธยานะครับ ก็เดินทางสะดวกนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ก็เป็นแปลงสวยๆแปลงหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเรามีแปลงที่สวยเราจะมานำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาแปลงสวยๆนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เลือกหากันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ